เอาอ้าวสิเอาไปเฮ็ดกับข้าวมันก็เป็นแบบนี้ละบัดนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบ่เฮ็ดก็บ่เฮ็ดเด้อค่ะกับข้าวมื้อนี้มันฝรั่งก็เป็นแบบนี้แล้วค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปจัดการกันว่าสิเฮ็ดจั่งใดเด้อค่ะไปไปไป
Do you want to know?
พาปลูกมันฝรั่งเด้อค่ะ ที่เขาเป็นแบบนี้แล้วเราก็สิบ่บ่กินเนาะค่ะ เป็นแบบนี้แล้วบ่กิน ปลูกง่ายๆเด้อค่ะ ปลูกปลูกง่ายๆก็ได้กินหัวเด้อค่ะ เอาลงไปเลยค่ะ ลงดินไปเลย ฝังดินไปเลยค่ะ ง่ายๆเลย โอ้ย ฝังดินง่ายๆ เดี๋ยวก็ได้กินค่ะ ฝังไว้นี่ล่ะค่ะ หิมะตกก็ช่างเด้อค่ะ อยู่ในดินนี่ล่ะ เดี๋ยวก็หนาเดี๋ยวก็หนาวแล้วค่ะ แต่ก็ช่างมัน ปลูกไว้นี่ล่ะค่ะ ฝังไว้นี่ล่ะ เดี๋ยวมันก็ได้กินเอง เนี่ยค่ะ ฝังไว้นี่ ดินอยู่นี่เป็นดินจาก ดินอยู่นี่เป็นดินจากคอมโพสต์เด้อค่ะ คอมโพสต์แหน่ เอามา เอามา เอามาแบบว่าโรยๆไว้แหน่ มันก็เป็นดินดีเนาะ เห็นบ่ค่ะดำๆนี่ แล้วก็ เดี๋ยวสิให้เบิ่งต่อเด้อค่ะ อ๋อ เดี๋ยว บ่ต้องเฮ็ดอิหยังมากมาย เดี๋ยวให้เบิ่ง เดี๋ยวสิให้เบิ่งเด้อค่ะว่าปลูกไว้ง่ายง่ายเด้อค่ะ มันกำลังเกิดหัว ก็คิดว่าเดี๋ยวหน้าหนาวก็ปล่อยมันไว้นี่ มันใหญ่ยามใดก็จั่งค่อยเก็บมันไปกินเด้อค่ะ มันฝรั่งเด้อค่ะ เนี่ยค่ะ ปลูกไว้ง่ายง่ายมันก็ได้ละ เห็นบ่ นี่ค่ะ ก็หัวใหญ่แล้วเดะ ก็ ก็หลายหัวแล้วเดะค่ะ เห็นบ่นี่กำลังเป็นหัวน้อยน้อยนะคะ นี่หัวมันฝรั่ง อันที่เราปลูกใหม่ก็ อันที่เราปลูกใหม่ก็อยู่แถวแถวนี้เนาะค่ะ นี่ปลูกใหม่ แล้วก็ให้เบิ่งอันนี้ไสน้อ อันนี้เป็น อันนี้เป็น อ่า แกนกะหล่ำที่เอามาฝังไว้นะคะ ให้เบิ่ง เดี๋ยวสิให้เบิ่งว่ามันเกิดส่ำใดละ แกะออกมาก็ได้เดะ แกะออกมาเลยค่ะ อืม เห็นบ่ นี่ค่ะแกนกะหล่ำ เห็นบ่มันเกิดเป็นน้อยน้อยก็เอามันไว้นี่ล่ะค่ะ สร้างมัน เดี๋ยวสิ เดี๋ยวสิเอาดินฝังไว้เด้อค่ะ นี่ค่ะ เกิดง่ายๆค่ะ เป็นการ อ่า ปลูกมันฝรั่งเด้อค่ะ ที่เขาออกแบบออกหน่อนิดนิดนึงแล้วอะค่ะ เราก็บ่กินนะคะ ก็เอามาปลูก เอามาฝังดินไว้ค่ะ เกิดก็เกิด บ่เกิดก็ ก็บ่เป็นหยัง ที่จริงก็เกิดอยู่แล้วล่ะค่ะ เกิดง่ายๆเด้อมันฝรั่งแล้วก็เป็นหัวง่ายๆเลยค่ะ บ่ต้องหยังเลยเห็นบ่นี่ เป็นหัวละ เดี๋ยวสิเอาดินกลบไว้อีกจักหน่อยเด้อค่ะ คลิปวิดีโอนี้ก็สั้นๆเด้อค่ะ มีแค่นี้ล่ะ ขอบคุณที่รับชมเด้อค่ะ ปลูกผักง่ายๆเด้อค่ะ ปลูกทุกอย่างที่เรามี แล้วก็ อ่า ถึงแม้พื้นที่เราสิน้อยๆ เราก็ปลูกได้เด้อค่ะ ปลูกแล้วมีความสุขก็ปลูกไปค่ะ ปลูกไปได้กินก็ได้กิน ปลูกบ่ได้กินก็ปลูกใหม่ค่ะ เรามีความสุขในการปลูกเนาะค่ะ อ่ะ แค่นี้เด้อค่ะ ขอบคุณในการรับชมเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะเรียบร้อยค่ะ
I dare you to fix me. I'm crossing the line again, falling on my knees. No stranger to pain.